ส่วน คนที่เป็นเพื่อนแล้วนะคะ กดแบบนี้นะคะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็น Facebook ของท่านประธานนะคะ ถ้าเราอยากเห็นโพสต์แรกของท่านประธานนะคะ เราได้เป็นเพื่อนกับท่านประธานแล้วแบบนี้นะคะ เราอยากเห็นท่านประธานโพสต์อะไรมานะคะ ถ้าเรากดติดดาวไว้เนี่ย เราจะเห็นเป็นคนแรกเลยนะคะ ให้เรากดไปตรงที่มีรูปคนแล้วก็เครื่องหมายถูกเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ข้างๆขีด3ไข่ปลาเนี่ยค่ะ ให้เราจิ้มเข้าไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดเห็นไหมคะ ที่มีรูปดาวข้างล่างแถวที่2อะค่ะ เห็นโพสต์ก่อนเห็นไหมคะ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือการติดดาวเรียบร้อยแล้ว เวลาท่านประธานโพสต์อะไรมาเห็นไหมคะ มันจะขึ้นคำว่า รูปดาวแล้วก็รายการโปรดเนี่ยค่ะ มันเป็นการติดดาว เวลาท่านประธานโพสต์อะไรมาเนี่ย เราก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นก่อนเลย เขาโพสต์อะไรมาเราก็จะเห็นก่อนเลย ง่ายๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการติดดาวเนาะ ลองไปทำดูนะคะ